กาญจนบุรี หยุดยาวอำเภอสังขละบุรี ผนึกกำลังส่วนราชการ ภาคเอกชน จัดงาน ชิม ช้อป ชม ของดีเมืองสังขละบุรี งานมหกรรมพหุวัฒนธรรม 3 สายน้ำ 28 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงฤดูฝน ขณะยอดห้องพักวันหยุดยาว 6 วันเต็ม คาดเงินหมุนเวียนกว่า 30 ล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณถนนเทศบาลตำบลวังกะ 1 หน้าที่ว่าการอำเภอสังขละบุรี สถานที่จัดงาน ชิม ช้อป ชม ของดีเมืองสังขละบุรี งานมหกรรมพหุวัฒนธรรม 3 สายน้ำ เจ้าหน้าที่เร่งตกแต่งซุ้ม และติดตั้งไฟส่องสว่าง พร้อมติดตั้งเวทีการแสดง เพื่อให้เสร็จภายในวันนี้ ขณะที่พ่อค้าแม่ค้า เริ่มนำสินค้ามาวางจำหน่าย ส่งผลให้บริเวณสถานที่จัดงานเริ่มคึกคัก ประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการ ที่ว่าการอำเภอ และสถานที่ราชการต่างๆ ใช้เวลาว่างออกมาเดินชม และเลือกซื้อสินค้า ซึ่งงานจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ 28 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ภายในงานจะมีการแสดงพื้นเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่ ทั้งกะเหรี่ยง มอญ พม่า เช่น การลำตงของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง การลำมอญของพี่น้องชาวมอญ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดธิดาสังขละบุรี รวมทั้งการประกวดแข่งขันทำอาหารพื้นเมืองของชาวบ้าน และเชฟฝีมือดีของโรงแรม และร้านอาหารชื่อดังในพื้นที่ รวมทั้งการเดินแบบผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนำไปใช้ในการสนับสนุน และส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอสังขละบุรี ในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงโลซีซั่น หวังกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยเลือกจัดกิจกรรมในช่วงวันหยุดติดต่อกัน 6 วัน 28 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 นี้ ด้านผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก มีร้านอาหาร ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก และผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว เริ่มคึกคัก เตรียมพร้อมรับมือนักท่องเที่ยว โดยมีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องห้องพัก ร้านอาหาร ร้านจำหน่ายของที่ระลึก โดยนางสาวณัฐิศินี เต็งเที่ยง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ปัจจุบัน สังขละบุรี มีสถานประกอบการโรงแรม รีสอร์ท กว่า 143 ราย รวมห้องพักกว่า 2,200 ห้อง จากการสอบถามสมาชิกพบว่า ถึงวันนี้ยอดจองห้องพักในวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม ถูกจองเต็มหมดแล้ว โดยคาดว่าในช่วงวันหยุด 6 วันนี้ จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีมากกว่า 10,000 คน และจะมีการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นเงินกว่า 30 ล้านบาท ถึงวินาทีนี้ทุกคนพร้อมต้อนรับและเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนท่องเที่ยวอย่างมีความสุข อำเภอสังขละบุรี เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดกาญจนบุรี ติดชายแดนไทยเมียนมา โดยธุรกิจท่องเที่ยวเป็นเศรษฐกิจสำคัญของที่นี่ โดยมีสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ อ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ วัดวังวิเวการาม วัดหลวงพ่ออุตตมะ เมืองบาดาล สถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ด่านเจดีย์สามองค์ สถานท่องเที่ยวทางธรรมชาติ น้ำตก แม่น้ำลำธาร และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและผจญภัย การล่องแก่งแม่น้ำซองกาเลีย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมท่องเที่ยว ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเยือนอำเภอสังขละบุรีอย่างต่อเนื่อง
นี้นะคะ วันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหา หยุดยาวมากๆจริงๆนะคะ รวมถึง 6 วันเต็มๆนะคะ ดูจากดิฉันคาดการณ์ว่านะคะ คนจะเข้ามาพักในสังขละบุรี และท่องเที่ยวในสังขละบุรีอย่างมากมาย ดูจากยอดการจองห้องนะคะ เพราะว่าสังขละบุรีมีห้องพักถึง 2,200 ห้อง ผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องที่พักอย่างเดียวนะคะ 141 รายนะคะ แล้วยังรวมถึง ร้านอาหาร ผู้ประกอบการร้านอาหาร ผู้ประกอบการของฝาก และผู้ประกอบการนำเที่ยวต่างๆนะคะ ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าคนต้องเข้ามาในสังขละบุรีต้องไม่ต่ำกว่า 10,000 คนแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็คาดการรายได้นะคะ ต้องไม่ต่ำกว่า 30 ล้านในช่วงเทศกาลนี้อย่างแน่นอนนะคะค่ะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ สังขละบุรียินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน